สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะเด็กจิ๋วก็จะมาทำเยลลี่ดังโงะนะคะท่านผู้ชมเคยเห็นที่เด็กจิ๋วทำเยลลี่ใช่ไหมคะมันแบบว่าจะต้องใส่
สวัสดีค่ะ
เจลาตินต้องใส่น้ำตาลต้องใส่อะไรแบบนี้ค่ะ คราวนี้ไม่ต้องค่ะเด็กจิ๋วมีเคล็ดลับค่ะชิมไปเลยค่ะปีโป้เลยค่ะทำง่ายๆค่ะ
ปีโป้ทำได้ด้วยเหรอคะ
ง่ายมากเลยเขตเจนเนอร์ในการทดสอบที่จะ ให้เรามั่นใจว่ามันเป็นปีโป้เปล่าๆจริงๆนะคะชิมดูแล้วค่ะ
ปีโป้แท้เหรอคะ ใช่
นี่ค่ะเจน่าเดี๋ยวเรามาเลือกกันเลยนะคะเป่ายิงฉุบค่ะใครชนะคนนั้นได้เลือกนี่ใช่ค่ะยิงฉุบ
เลือกสีเหรอคะ น้องพิมพ์ได้เลือกค่ะ
เจ ชนะ ม่วงค่ะ
เย้
ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะเราแกะปีโป้กันเลยค่ะเย
ค่ะ
้ ต่อไปนะคะก็เข้าไมโครเวฟค่ะสองไฟกลางค่ะ
ส่งไฟกลางคืออะไรคะ
นะ ตอบสกัดคืออะไรครับเด็กจิ๋ว
ไฟกลางสองครึ่งค่ะยืนเฝ้าไว้นะคะเดี๋ยวมันหายค่ะ
อะไรหายครับเด็กจิ๋ว
อันนี้ค่ะหายไป ประมาณ
นี่แหล่งเสบียงของหนูนะคะ
ใช่ค่ะ มีแต่ของขนมของ ไม่อยากกินอะมีอะไรกินได้บ้าง
พอค่ะพอค่ะ พอค่ะ
อันนี้มันคืออะไรอยากรู้จริงๆมันคือสาหร่ายกินได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
แปง แล้วกินอะไรได้อันนี้เนี่ยจำได้เมื่อก่อนเราชอบแทะอันนี้กันเนาะ
อืม
เมื่อก่อนเราชอบแทะกันหมดหรือยัง เย้ ปิ้งแล้ว ช่วยกระเด็นใส่หน้า
ร้อน
ชิงตอนนี้นะคะปีโป้ของเราก็ได้ละลายแล้วนะคะนี่
เป็นน้ำเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
อะไรครับ
ชมคะเด็กจิ๋วคิดไอเดียอะไรออกค่ะ ครั้งหน้าเจอกับเด็กจิ๋ว Little Chef เครื่องดื่มทำเครื่องดื่มปีโป้ค่ะนี้
โอ
่
ย
ให้ นี่นะคะ
อะไรครับ
ก็เอามาเลยแค่นี้ค่ะก็จะเป็น ทับทิมเอ้ยไม่ใช่
เฮ้ย
ไม่ใช่ทับทิมนะคะก็จะเป็นแม่พิมพ์ให้เราก่อน
<laughs> เด็กจิ๋วมุกเหรอคะ แม่พิมพ์คือทับทิมเหรอฮะ
พิมพ์ไม่ใช่ค่ะ
เดี๋ยวมุกหรือพูดผิดคะเด็กจิ๋ว
พูดผิดค่ะก็ท่านผู้ชมคะเด็กจิ๋วลืมบอกท่านผู้ชมไปเลยค่ะ ว่าอันนี้นะคะคือแม่พิมพ์สำหรับทำดังโงะค่ะ
อะไรคะเด็กจิ๋ว นะคะเด็กมีคำถามว่าเด็กจิ๋วรู้จักดังโง่ไหมฮะ
ไม่รู้ค่ะแล้วก็ ตักเยลลี่นะคะให้ประมาณถึงขอบเนี้ยค่ะห้ามเกินขอบนี้นะเจน่าที่แกบอกไว้
ขอให้พอดีใช่ไหมคะ มาเจน่าช่วยตักนะคะ
ใช่ค่ะ ได้เลยค่ะ
ขยับมาใกล้ๆดีกว่าไหม เดี๋ยวหก
เกิดเรื่องใหญ่แล้วค่ะคุณผู้ชมเยลลี่ไม่พอค่ะ เราต้องแก้ปัญหาโดยการที่เอาเยลลี่สีอื่นมาเพิ่มค่ะเอาสีอะไรดีคะเจน่า
สีขาวดีกว่าไหมคะ
ดีค่ะ <coughs> โอเคค่ะท่านผู้ชมคะเอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะเราก็จะเอาเยลลี่สีขาวกับสีม่วงของเรานะคะไปแช่ไมโครเวฟใหม่
เข้าไมโครเวฟค่ะไม่ใช่แช่ตู้เย็นนะคะ
เข้านะ เนี่ยค่ะเราใส่เยลลี่เยอะขนาดนี้เลยนะคะแล้วเราก็ปิดฝาไปแบบนี้ค่ะ
ค่อยๆนะคะต้องระวัง
เบาๆนะคะค่อยๆปิดค่ะ
มันร้อนนะคะ เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว แน่ว้ายมีทะลักด้วยอ่ะ
นี่ค่ะเดี๋ยวเรารัดยางให้มันแน่นๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปแช่ตู้เย็นเลยค่ะ เย็นแล้วนะคะเยลลี่ของเราค่ะนี่ความแล้วไม่มีน้ำค่ะนี่
โอ้สวยงามมากเลยค่ะเดี๋ยวเราลองแกะกันเลยไหม แกะมาดิอ่ะช่วยกันอ่าน
ต้องแกะเฉพาะด้านเดียวนะคะเด็กจิ๋วว่า เด็กจิ๋วแกะหนังยางไม่เป็น ค่อยดึงนะ
อุ้ยโอ้โห มันมี
โอ้เด็กจิ๋วสวยงามมากค่ะ
สวยงามมาก
สวยงามมากเลยค่ะ
มัน เหมือนเยลลี่เลยอะค่ะ
สีดี
มันคือเยลลี่กับเจน่า
<laughs> เฮ้ยสวยสวยกว่าที่คิดเนาะ
สวยสวย
นี่น้องพิมพ์คะเจน่าว่าเราโอ้ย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 โห
แล้วค่ะ
ออกมาเป็นลูกเลยค่ะเจน่าว่าเหมือนองุ่นน่ะ
หน่อย เนี่ยค่ะท่านผู้ชมคะ ดูสิคะ
น่ารัก
ดูเราคิดถึงอะไรรู้ไหมคะ
อะไรคะ
เยลลี่องุ่นที่เรากินกันนะคะ
อ๋อ
โอ้ใช่ใช่ที่แสนอร่อยใช่
ใช่ไหมที่กิน
เป็นลูกใหญ่
ไหมคะ
ใช่ที่อร่อยแต่ว่าอันนี้จะลูกใหญ่กว่า
ค่ะ ใช่ลาไปกันนะคะเพื่อนๆอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์บ๊ายบาย
เดี๋ยวก่อนค่ะน้องพิมพ์นี่ยังไม่เหมือนดังโงะเลยนะคะ
แข็งแย่เล่นค่ะนี่
โอ้ยเจน่า
ไม้ละ 3ลูกนะคะต้อง
เจน่าช่วย
มือเบาๆนะคะเพราะว่า
เสียบลงไปเลยใช่ไหมคะโอ้โหเขาบอบบางมากอะ
แตกก็บอก ก็ บอกบางมาก
เสียบยังไงล่ะเนี่ยเสียบไปเลยแล้วกัน เจน่าทำได้แล้วค่ะ
เย้
นี่ลูกหนึ่ง อ่ะลูกที่สอง
ดูมันทำเละมากเลยนะคะเนี่ย เย้ น่ารักจัง จริงไหมค่ะเสร็จแล้วค่ะดังโงะของเราค่ะ
โอ้ยสวยค่ะเด็กจิ๋ว
สวยมากค่ะ คือคิวไม่คิดว่ามันจะสวยแบบนี้เลยค่ะ
เจน่าก็ไม่เชื่อเหมือนกันค่ะว่ามันจะน่ารักขนาดนี้
เจน่าค่ะ สำเร็จค่ะ นี่
นี่
ก็กินเลย
กินเลยค่ะ
อร่อยค่ะ
อร่อย
แค่มูลคะไม่ชิมไหมคะ ไม่ชิมแล้วไม่ชิมแล้วไม่ชิมแล้ว ไม่ชิมแล้วไม่ชิมแล้ว
ไหนอ่ะ
ไม่ชิมแล้ว
อ้า เกิดอะไรขึ้นป๊า ทำไมอ่ะ
นะ ลูกนกแก้ว
อะไรอ่ะ
ดังโงะ
ไหนอ่ะ ไม่ฟังเลย
แคมูนแย่เล่นค่ะเด็กจิ๋วเก็บไว้ให้แคมูนคนเดียวเลยค่ะ
เหลือแค่สองลูกค่ะ ไหนแค่มูลคนเดียว
อร่อยไหมแคมูล รสชาติคุ้นๆไหมคะ
ปีโป้แปลงร่างเป็นลูกชิ้น
บ๊ายบายลาไปกันนะคะเพื่อนๆอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์บ๊ายบายสวัสดีค่ะกินอีกอยากกินอีกอยากกินอีก